เอางี้ขอ sound check ก่อนใครไปทำอะไรสภาหรือเปล่า
มี
ไม่เคยไปไม่เคยเข้าสภาเลยครับ
สำหรับกูไม่
ตกปลาอย่างเดียวอะดิ
กูเองเนี่ยแหละ
ว่าไงพี่
เคยไปเอ่อมีปัญหากับสภายศใหญ่ชื่ออะไรนะมีใครบ้างวะสภายศใหญ่
ในวัด
ในวัดดอน
ไม่ไม่ไม่ไอเรื่องนั้นผมก็รู้แต่
ไปเคลียร์มาแล้วไม่ใช่
จบแล้วไม่ใช่หรอ
มันจบแล้วกูขอโทษแล้วมันเป็นการเข้าใจผิดกันอะ
เกือบสิบสองคน
เร็วเลย
เอาคุยเรื่องที่รู้มาเดี๋ยวต่อ
อ่ากูพูดให้ก็ได้คืองี้ได้ข่าวมาว่าเรากำลังจะโดนกระถินทอดพระป่ามาทั้งหมู่บ้าน
เขาแจกซองมา
อะไรงานวัดเหรอ
อืมเขาเชิญ
นี่เป็นงานวัดเหรอ
เขาเชิญเขาเชิญคนอื่นนะไม่ได้เชิญเราแต่เราอยู่วัด
อ้าว
ฮะ
เราเป็นพระเหรอ
เราเป็นวัดเหรอ
เราต้องบวชเหรอ
เชียร์กูแค่หัวโล้นกูไม่ได้บวชนะ
ก็คือ
คือไม่ได้ตลกกับพี่อ้วนเกินไปหรือเปล่า
ไปฟังครับฟังครับฟังครับ
คือ
เขาเรื่องเลย
ตอนเนี้ยเรากำลังจะโดนกระถินจากใครเอ่อยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่คนที่ส่งข่าวมาบอกเราอ่ะค่อนข้างจะเชื่อถือได้เพราะว่าไม่ได้มาแค่คนกลุ่มหนึ่งมันมาจากคนหลายกลุ่มเรื่องหลักๆที่รู้มาก็คือจากสภา
พูดไปเลย
สภาบอกเหรอ
อืมรายละเอียดรายละเอียดอืมจะลงเลยไหม
ลงเลยเรามีแต่พวกเราเราไม่ต้องกักอะไรแล้ว
เอาเอาที่รู้รู้อะไรมาก็ตามนั้นเลย
ก็คือเขาจะหามือดีมาเล่นเราจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ทางสภาจะมีการ support ให้เขาด้วย
support ยังไงพี่
เอ่อ
ทรัพยากร
ทรัพยากรทั้งหมด
คือไม่รู้ว่ารายละเอียดลึกๆก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าเป็นทรัพยากร
ใช่
support เราด้วยไหม
ทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นนะพี่อยากรู้มากเลย
กูก็ไม่รู้กูรู้ที่กูรู้มาคือกูรู้เท่านี้คนที่เอามาบอกข่าวคือบอกมาเท่านี้ว่าเรากำลังจะโดน
มันได้เหรอ
แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเหตุผลเพราะอะไร
อืม
เพื่ออะไรครับเนี่ย
ซึ่งถ้าให้กูมองกูมองกลับกันตรงที่ว่าทำไมตัวเขาเองถ้าเราติดปัญหาอะไรกับเขาทำไมเขาถึงไม่เรียกเราไปคุยทำไมเขาถึงหามือดีที่จะมาเล่นเราเลย
จริงๆเราก็เป็นสมาชิกเขานะพี่
นั่นแหละนั่นแหละคือประเด็น
เขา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 ต้องดูแลพวกเราไม่ใช่หรอ
ใช่
ที่เขาจะ
มาทำงานเรา
กระทืบเรา
อืม
อ่า
เรื่องนี้น่าจะติดใจในหลาย ๆ คนว่าเพราะอะไร
เอางี้ขอ sound check ก่อนใครไปทำอะไรสภาหรือเปล่า
มี
ไม่เคยไปไม่เคยเข้าสภาเลยครับ
สำหรับกูไม่
ตกปลาอย่างเดียวอะดิ
กูเองเนี่ยแหละ
ว่าไงพี่
เคยไปเอ่อมีปัญหากับสภายศใหญ่ชื่ออะไรนะ มีใครบ้างวะสภายศใหญ่
ในวัด
ในวัดดอน
ไม่ไม่ไม่ไอเรื่องนั้น ผมก็รู้แต่
เคลียร์มาแล้วไม่ใช่
จบแล้วไม่ใช่เหรอ
มันจบแล้วกูขอโทษแล้วมันเป็นการเข้าใจผิดกันอะ
เกือบเดือนแล้วมั้ง
แล้วมันมันจบไปแล้ว
นานมากแล้วนานนานมากแล้ว
มันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องพี่หรือเปล่า มันเป็นเรื่องผมหรือเปล่าวะ
เรื่อง
แต่ที่ที่ที่ผมคิดเองนะ คือน่าเป็นล่าสุดไหม เพราะว่าอันนั้นมันน่านานแล้วนะ
ล่า
อันนั้นมันกิจกรรมไม่ใช่เหรอ
ที่ล่าเคียวสวยไง
ไม่แต่กิจกรรมมันเอามา
ไปด้วยไง
ไม่แต่กิจกรรมมันก็คนจบในกิจกรรมปะ
ก็ใช่ ก็ถูก
มันก็น่าจะแยกแยะได้มั้งไม่น่าใช่เรื่องนี้หรอก
ก็โดยปกติแล้วกิจกรรมของสภามันไม่สามารถมาเป็นอันนั้นอยู่แล้วได้ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออมันเอามาเป็น story ไม่ได้ปกติกิจกรรมอะ
ไม่เพราะว่าจริงๆมันนอกนอกจากเรื่องที่ผ่านมาของพี่แหลมกับเรื่องล่าสุดของที่ใหญ่โตมีการประทะนิดหน่อยคือมันไม่มีเรื่องอื่นแล้ว
คือในในส่วนในส่วนของที่ผมปะทะผมปะทะในมุมที่แบบ มันเป็นในในส่วนของเรานะ ผมว่าผมอันนี้ผมมีเหตุผลพอที่จะเขาควรจะรับฟังนะถ้าเอาประเด็นนี้มาผมไม่รู้ว่า
แล้วเรื่องเราซื้อของของแก๊งไง
มันไม่มีหลักฐานการซื้อขายนี่
อืม
ถ้ามีหลักฐานการซื้อขายก็ต้องโดนทั้งสองแก๊งปะ
ถูก
ใช่
ก็ต้องก็ต้องตัดเรื่องนี้ไปปะเราก็ไม่รู้แล้ว
งั้นเหมือนแบบ
ว่าเรื่องอะไร
ถ้าเราไม่ไปถามเขาเราก็จะไม่รู้แล้วเราแบบจะไปถามไหมหรือแบบเขาไม่ถามเราเราก็ไม่ถาม
ลูกพี่ที่ได้อยู่ในรถอะลูกพี่ไปบ้างหรือเปล่า
เออ
ลูกพี่
เลยอะลูกพี่
ใช่ใช่ลูกพี่
แต่มันเขาไม่ได้อยู่ในแก๊งอะมันก็ไม่น่าใช่หรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวนะถ้าอยู่ในแก๊งอะ
ไม่เกี่ยว
ผมก็มีปัญหานั้นผมก็หลังไมค์ผมก็ขอโทษแล้วนะแบบผมพูดเลยแรงเงี้ยก็เคลียร์ใจกันแล้วครับถ้าของผมนะ
ไมาแต่เรื่องของคนนอกมันจะเอามาเกี่ยวกับเราไม่ได้ดิ
ผมก็ไม่น่าใช่เรื่องผมหรอกครับ
ไม่แล้วแต่ละเรื่องที่พูดมาก็คือเคลียร์หมดแล้วเรื่องอะไรวะทั้งนั้น
ส่วนในเรื่องที่กับเคียวสวยอะปะทะคารมกันอะมันเป็นการปะทะของคารมมันเกิดจากเขาเองหรือเปล่า เราแค่ถามในสิทธิ์ของเราหรือเปล่าว่า อ่า อย่างผมไปแทงอ่าพี่แหลมก็แหละเล่นกิจกรรมอะผมล่าพี่แหลมได้อะแล้วผมแค่แทงพี่แหลมล้มลงแต่ผมยังไม่ได้อุ้มศพอะแล้วตรงนั้นมันไม่มีใครอะมีแต่มีแต่แก๊งพวกเราอะ
อืม
แล้วอยู่ดีพวกของพี่แหลมมาจากไหนไม่รู้ก็ขับฮอขึ้นไปอะบนตึกอะ
อือฮึ
มันไม่ได้แย่งจากการสู้จากเราไง
แก๊งอื่น ไม่มี
ไม่แต่ปกติกิจกรรมอย่างนี้สภาต้องดูอย่างเดียวไม่ใช่หรือหรือยังไง
อันนี้ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วกฎมันก็ไม่ได้เขียนตั้งแต่แรกว่าห้ามแบบ
อ๋อ
สภาสามารถแย่งแย่งได้อะไรเงี้ย
คือคือต้องบอกงี้ก่อน
กิจกรรมประกาศก่อนเริ่มแป๊บเดียว
ถ้าเรื่อง ถ้าเรื่องถ้าเรื่องกิจกรรมอ่ะเรามองว่าอาจจะเกิดความไม่รอบคอบหรือการไม่ได้วางแผนกันมาล่วงหน้า มันเลยทำให้มีจุดบอดหลาย ๆ จุดอ่ะ ซึ่งเราไม่รู้เราก็ไม่ผิด ซึ่งเอ่อการที่เขาไม่ไม่แจ้งอย่างนั้นแล้วเขาทำแบบนั้นแล้วเขาบอกว่าเขาจะต้องการแก้ให้เป็นแบบนั้นเขาก็ไม่ผิด เข้าใจความหมายใช่ไหม คือเขาอาจจะคิดไปแล้วว่าเขาอาจจะเป็นแบบนั้น คือเขาก็ไม่ได้ผิดส่วนตัวเราเองเราก็ไม่ได้ผิดเพราะเราไม่รู้
ม่วงไหลหายไป
อะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งมันเป็นกิจกรรมเลยมองว่าแม่งโคตรน่าจะไม่ใช่ปัญหาประเด็นอะไรขนาดนั้นอะ
แล้วถ้าสมมติแล้วมันเหตุการณ์นี้มันเราถูกล่าจริงเราทำไงเราจะรับมือไง
อย่างแรกต้องรู้สาเหตุได้ก่อน
เหมือนเราสู้กับ God Mode นะถ้าทรัพยากรมีให้อะ
เหมือนเขาจะมีไม่จำกัดเลยอะ
กูไม่อยากตกเป็นแพะที่แบบเป็นแพะโง่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วสุดท้ายพวกกูโดนล่า อันนี้กูมองว่า พวกเราน่าจะ เรียกว่าไงเดี๋ยว พวกเราน่าจะ ตกเป็นโดนคนโดนกระทำเยอะเกินไปอะ แต่ถ้ามองกลับกันว่าเป็นเรื่องการสะสม ในในที่ประชุมก็ไม่แปลก
สะสม
เรื่องนี้ก็เป็นไปได้
สะสมแล้วหมั่นไส้มันไม่ได้ปะวะมันต้องมีเหตุผลไหม
ใช่เพราะว่ามันเคลียร์จบไปแล้ว
มันแบบหลายๆเรื่องไง
ผมกลัวแค่ว่าเวลาเราไปคุยอะอย่างแบบ ผมว่าพี่เผาน่าจะมีประสบการณ์พอๆกับเราแหละเรื่องคุยกับทางนั้นอะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบ pattern เดิมปะ ก้าวก่ายการทำงานสภาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมัน
อืมมันจะเหมือนคำถามที่กูเคยโดนถามมา
แล้วถ้า
อาจจะเป็นเรื่องนี้ซ้ำๆเรื่อย
ๆถ้าแบบ เราพูดพูดไม่ได้เหรอถ้ามัน
ต้องต้องอย่างนี้ก่อนว่าเขาเขาเคยเตือนอะไรเราไหมครับ
อ่าถ้าเรื่องนี้ไม่ไม่เคยครับพี่
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะลงดาบก็ต้องควรจะเตือนกันก่อนนะในมุมมองผม
ถูก
แบบว่าเออแบบมึงทำผิดตรงนี้นะวันหลังแบบมึงปรับได้ไหมโอเคถ้าเราปรับอ่ะก็เข้าใจได้แต่ว่าถ้าไม่ปรับอันเนี้ยถ้าจะมา ลงโทษอันนี้ก็เข้าใจได้เหมือนกันเข้าใจไหมครับ
ผมคิดยังไงเหมือนกันคือถ้า
เอ้ยเสียงเป็นเหี้ยเลย
กู
กูกูเหี้ยอะไร
พี่
พี่ว่าแผ่วเหรอพี่พี่แผ่วเหรอ
ไม่ผมกำลังใช้สมองอยู่ก็คือคิดแบบวิภาวก็คือ ถ้าเขาอ่ะเรียกไปคุยแล้วเราอ่ะบทสรุปแล้วมันไม่สวยจริงๆอ่ะเขาจะทำอ่ะมันได้ แต่อันเนี้ยมันยังไม่มีการคุยไม่มีอะไรเลยตอนแรกที่ที่แบบได้ยินมาก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องปัญญาอ่อนอ่ะมันไม่สมควรทำอยู่แล้ว สำหรับตัวกูนะแต่คราวเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากคนกลุ่มเดียวที่มาบอกเรา มันก็เลยแบบเริ่มน่าเชื่อถืออ่ะ
ไม่หรอกเขาคงคิดแค่ว่าแบบ
เสียงเหินเหรอ
ไม่ชอบแต่เขาลืมคิดไปว่า ก็มีคนอาจจะไม่ไม่ชอบเขาเหมือนกัน
อืม
แต่ก็ช่างมันเถอะ พูด ไม่อยากพูดว่ะเฮีย
แต่กูมองว่าเรื่องเนี้ย มัน ไม่ถูกใจนะสำหรับกูอะ ถ้าเรา
ไม่ถูกใจกูเหมือนกัน
คือจริงๆอะถ้าเป็นไปได้คืออยากไปคุยก่อน แต่ถ้า
อยากรู้เหตุผลหลักๆก่อนเว้ย
แต่ถ้าคุยรอบเนี้ยกูมองว่ากูก็จะพูดสุด ไม่งั้นกูก็ไม่ค่อยสบายใจที่จะอยู่ต่อ อันนี้ส่วนตัวกูนะ
อารมณ์ที่ผมไปคุย
คอยกระชากคอไหม
คุยกับพ่อผมมาเมื่อกี้พี่
อืม
ผมก็ถามหาว่าเวลา Thongsuk มี story กับใครอ่ะเขาเรียก Thongsuk ไปถามหาเหตุผลทุกอย่างเคี่ยวเค้นแบบ บีบพวก Thongsuk ทุกอย่างว่าตีเพราะอะไรเรื่องอะไร แล้วทีมไม Thongsuk โดนเคียวสวยตีทำไมถึงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นบ้าง
ถึงเหินจัด กินน้ำหน่อย
ผมว่าแม่งน่าจะสะสมอะหลาย ๆ เรื่องอะ แล้วมาจังหวะถ้าแบบ ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าถ้ามันเป็นเรื่องผม ผมว่ามันแนวโน้มเป็นเรื่องผมเปอร์เซ็นต์สูง เพราะเรื่องผมปุ๊บแล้วเราก็เปิดกับ อ่าม่วงหลอยถูกปะ แต่ถ้ามันโยงกลับไปว่าถ้าเป็นเสือกเสือกเป็นเรื่องพี่แหลมอะ แล้วจังหวะที่เรามาเปิดกับม่วงหลอยแล้วมันจะมาแบบเล่นเราแบบเนี้ย ผมว่าไม่ไม่ make sense ว่ะ
ผมว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนแม่งก็ดูงี่เง่าปะ
มันดูไม่ควร เพราะว่าการกระทำเนี้ยที่จะที่จะกระถินพวกเราเนี่ย มันคือเรื่องที่มันจะต้องเกิดเหตุร้ายแรงเว้ย มัน
แล้วก็ ครับครับก่อนเลย
ว่ามา
ผมว่าเขาแก้ปัญหาผิดเปล่าวะ
ไม่คือ
ใช่อะไรแน่นอน
เรา เราควร ที่จะถูกเขาดูแลไม่ใช่หรอ
น้ำขิงสักแก้ว
แต่ทำไมเขาถึง
กินน้ำรัว
เลือกใช้วิธีนี้วะ
โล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 เมื่อกี้นั่งเงียบเกิน
เขาสามารถเรียกเราไปอบรมหรือไปเตือนไปด่าได้นี่
ถ้ามอง
แบบที่พี่พาวบอกเลยอะ
ถ้ามองของเรื่องการที่เราไปติดต่อซื้อเพลงกันหลายๆแก๊งและหลายๆแก๊งอาจจะมีข่าวหลุดหรือเข้าไปถึงหูเขาเนี่ย แล้วเขาต้องการจะทำให้ให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถทำได้เนี่ย กูมองว่าจริง ๆ แล้วแม่งก็ไม่ได้อีกอะ
ถูกเขาแค่บอกว่าแบบเออมึงทำไม่ได้นะก็ก็แค่นั้นเองวะ
สุดท้ายก็ต้องเรียกไปเตือนแค่นั้นเอง
เขาเขาไม่พูดไงแต่เขาเตรียมการไง
ไม่ ต่อ ต่อให้เรียกไปเตือนมันก็เตือนไม่ได้เว้ยเพราะว่าการซื้อขายอ่ะมันเกิดในที่ลับอยู่แล้วอ่ะ แม่งไม่แม่งไม่มีออกไปอยู่แล้วอ่ะถ้าไอ้แก๊งที่แม่งเอามาขายเราอย่างเงี้ย แล้วมันมันเอาไปพูดอ่ะเท่ากับมันก็โดนสองฝ่าย สุดท้ายแล้วแก๊งที่มันไม่เอา สุดท้ายมันก็ต้องจบแบบม่วงหลอย เข้าใจความหมายใช่ไหม
เข้าใจพี่
เออ มันเลยมองว่าแม่งก็ไม่ make sense อยู่ดีที่แบบเราไปขอซื้อต่อแก๊งนั้นแก๊งนี้แก๊งนั้น แล้วจะมากด แล้วถ้าบอกว่าทำไมถึงไปขอซื้อในเมื่อมันผิดกฎอยู่แล้ว ก็ต้องย้อนกลับไปว่า แล้วทางสภาตอบสนองของเรากลับมายังไง มัน มันดูย้อนแย้งว่ะ แม่งหาเหตุผลที่แบบชัวร์ๆลำบากมากเลย
เอางี้เราจะปกป้องพยานเรายังไง
ปกป้องพยานเรายังไง
ต้องไม่เอ่ยถึง
ต้องไม่เอ่ยถึง
ไม่เอ่ยถึงเลย เรารู้เรารู้กันอยู่ว่าเป็นใครบ้างก็ตามนั้นเลย ไม่เอ่ยถึง
คนที่รู้ก็รู้ไป
ไม่พูดชื่อ
แต่คนที่ไม่รู้ไม่ต้องสงสัย
อืม
ไม่พูดนะ
อืม ไม่ต้องพูด
โอเคครับ
ทุกคนเลยแหละ
เอาไงต่อฮะ
ก็จริงๆอ่ะ ก็ต้อง
ตอนนี้เขาทำตอนนี้เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก ถ้าเรามี story อยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาเข้ามาแบบนั้นจริงๆอ่ะ มองว่ายิ่งเกินกว่าเหตุเข้าไปใหญ่
ใช่เพราะว่ากฎสภาจะไม่มีความน่าเชื่อถือเลย
แหกกฎตัวเองเหรอ
เขาก็จะบอกว่า
ไม่
ก็เป็นคำสั่งสภาเหมือนที่เราเคยโดนบ่อยๆไงจำไม่ได้เหรอ
แต่แต่กฎที่เขาเขียนเขาสามารถลบได้ไงถึงเขาจะความหมายใช่ไหม
โอ้โห
มันมีเรื่องไอ้ที่ประธานสูงสุดอีกนะเขาจะสั่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่
อืม
แต่แบบแม่งเอาจริงนะทำอย่างนี้แล้วกฎแม่งไม่น่าเคารพนะ คือแค่อารมณ์แบบอันนี้คุยกันเองก็คือแบบ ถ้ากูถือกฎกูสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา มึงพวกมึงจะทำไมอ่ะ
อืม
เขาเข้าใจ feel ใช่ปะ
ถูกเข้าใจ
สมมติกูถือกฎกฎหนึ่ง มึงมึงทำปุ๊บมึงผิดแต่พอกูทำปุ๊บทำไมกูเปลี่ยนแล้วมีอะไรปะ
อืม
มัน แย่ไปหน่อยวะด้านความรู้สึกของกูอะ
จริง ๆ แล้วเรื่องเนี้ยเราจะไม่ fail เลยด้วยถ้าเขาเรียกเราไปคุยก่อนอะโดยที่เขาแบบไม่ว่าแบบไม่ชวนคนนู้นคนนี้ไม่จ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะคือแบบ
ไม่ทำอะไรที่แบบทำอยู่ตอนนี้ก่อน
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนไม่ทำอะไรแบบเนี้ย
เอาเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่ากู กูเสนอว่า
ขอบคุณ follow ครับ
ปล่อยเรื่องของสภาทิ้งไปก่อน เราเล่นกับม่วงหลอยให้เต็มที่ จบจากม่วงไหลเมื่อไหร่ กูจะไปถามกับสภาเองว่า
เอางี้ไหม
เรื่องที่เกิดขึ้นมาจริงไหม
ถ้าเขาเอาเราไม่ต้องเข้าหาเขาก่อนหรอกก็ถ้าเขาเรียกเราจบกับม่วงหลอยเมื่อไหร่ พอคุยกับม่วงหลอยเคลียร์อะไรเสร็จปุ๊บเราก็คุยกับเขาต่อเลย
อืมมันมันต่างจากที่กูพูดเมื่อกี้ตรงไหนวะเนี่ย
เอาเหรอ
อืมนั่นสิ
ใช่เลย
ไม่
ก็คือกู
แต่ต้องระวังอีกเรื่องนะสมมติถ้าเราตีอยู่แล้วอยู่เขาเอาคนมาเปิดเราเลยก็
มันก็น่าเกลียดไหมอ่ะ
ถ้าถ้าเปิดเลยสุดท้ายแล้ว เรามีแต่ต้องสู้ครับ
ใช่เราต้องสู้
เราเราเราหลังชนฝาอยู่แล้วครับ ผมเชื่อว่าทุกคน
ถ้าเขาเปิดเราก็ต้องสู้
อืมพร้อมป้องกันตัวเองกันอยู่แล้ว
สู้แล้วมันจะเป็นยังไงก็ต้องสู้
ก็ถ้าเขาทำเราแบบนั้นเราเรียกเครือข่ายเราทั้งหมดเลยปะล่ะ ก็วัดไปดิ
ไม่
ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
เครือข่ายใครมันหนาวกันก็วัดไป
โดนโดน
ไม่ไม่ไม่ดีอย่าโตแบบนั้นไม่
เขาถือกฎเราไม่ได้ถือกฎแม่งก็มาเรื่องนี้อีกอะ
work
get ป่ะ
อืม
เขาทำได้
ทั้งที่การกระทำแม่งเหมือนกันน่ะ
ใช่เขาทำได้ไม่โดนอะไรเลยแต่พอเราทำปุ๊บแล้วถ้ามัน
เราโดน
ใช่เราโดนกดโดน โดนบินโดนอะไรอีกก็ นั่นแหละคือเขาใช้อำนาจสู้อันนี้อันนี้อันนี้คือพูดตรงๆเลยคือเขาใช้อำนาจบ้าอำนาจจัด
ก็เอาเป็นว่าปล่อยเรื่องสภาไว้ก่อน จบกับม่วงไหลเมื่อไหร่คุยกับเขา อยากรู้ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเรื่องจริงไหม ถ้าเขาตอบมา ว่ามันไม่จริง เราก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องเชื่อเขาอะแล้วก็ ลองดูว่ามันมันจะเป็นแบบที่เขาพูดจริงๆป่าวว่าเรื่องนี้มันไม่เคยเกิดขึ้น ก็แค่ระวังตัวกันไว้ทุกคนเกาะกลุ่มกันไว้เหมือนเดิม แต่ถ้าเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริง เราก็ถามสาเหตุเขา ว่าที่เขาจะทำตอนเนี้ย เพราะอะไร เหตุผลเกิดจากอะไร แบบนี้ทุกคนโอเคไหมอ้วนเนี่ยโตทุกคนเลยว่ามา
มันมันต้องเป็นตามนี้แหละ
ตอนนี้ก็แบบนี้ก็โอเคสุดพี่
อืม สุดท้ายถ้าไม่ลงตัวยังไงอยากให้ทุกคนรักกันไว้นะ
ใช่พี่
ส่งไป tower ไปดิลุยน้อง
พี่
ไปพี่
กูมากกว่าว่าเรามีผม
เปลี่ยนบอกแล้วป่ะ กระชากคอเสื้อผมไว้ก่อนพี่
อืม งั้นก็ตามนี้ส่วนเรื่องม่วงหลอย เอาไงดีวะแม่งไม่พกของกันเลย ไม่มีจังหวะให้กูอุ้มเลย
ผมว่าก็ปล่อยเบอร์มันไป
อยากเล่นกับมันวะพี่
ผมว่าสู้ไปก็เสียเวลาเรื่องอย่างเงี้ย
วันอย่างวันนี้กูก็ตกปลานะไอสัตว์
กูก็ทำงานมา
มันฮาไม่รู้ว่ามึงไหว
เอาไงต่อแล้วพี่
เอาเอาจากใจอะกูเบื่อมากกับการที่ไฟแล้วต้องสู้กับรถหกสิบโลอะ
เอางี้ไหมล่ะก็เราก็ใช้ชีวิตปกติ
เรียกว่าต่อยเลยไหมนะเรียกว่าต่อยวัดเลยไหม
เราก็ปกติของเราตามไปด้วยอะไรด้วย
ก็เดี๋ยว ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนพกเพนคนละเท่าไหร่
ผม
ยี่สิบ
เหลือสิบเก้า
ยี่สิบมีแปด
สิบเก้า
สิบ
ก็
เดี๋ยวแก้วจัดการจัดการให้ทุกคนถือคนละสี่สิบ แล้วก็ เอ ดี ก็คนละห้าพอมั้ง
ห้าสิบ
เอ ดี คนละห้าแล้วก็ถ้าถ้าคิดว่าตัวเองไม่พอค่อยมาเบิก เอ ดี เพิ่ม
แก้วไปใคร
ผมไปกับพี่คินครับผมครับ
สองคน เอ่อ
ไปด้วยก็ได้
เดี๋ยวจะไปเอาของที่เลเวลใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะให้เคลียร์ของ
ไปเหนือด้วย
อ่ะได้ แล้วก็ที่เหลือ แบ่งสองกลุ่ม
สตอรี่ใครสนุกสุดครับ
แยกฟาร์ม ฟาร์มไปเหมือนเดิมใช้ชีวิตตามปกติ ทำอะไรก็ได้
ถ้าเปิด story ใคร
ทำงานอะไรกันคุยกันสองกลุ่ม
ถ้าเป็นในในเนื้อเรื่อง story ผมว่ากับสุดเตี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
ในเรื่องมันเข้มข้น แต่ถ้าระหว่าง story ผมว่ากับเคียวสวยสนุก
มะละกอใช่ไหม
โอ้โหมะละกอเลย
เต็มระบบไหมพี่อ้วนวันนี้ไม่เต็ม
มะละกอมันไกลไปใช่ไหม
ทำงาน
แล้วแต่ครับแล้วแต่งั้นก็ตกปลาให้หมดเลย
ตกปลาหมดเลยขายไม่ต้องสนราคาหรอกอยู่แค่อยู่ด้วยกันพอ
เทเลย
โอเคได้ได้
เออ
ถูกพี่ถูก
ต่อกลุ่มไว้อย่าแยกอะพยายามไปกันไป
ไม่ได้กดปกป้องเขาเพราะกฎยังมีบังคับให้แก๊งเข้าร่วมมาใช่
ตามกันไป โอเคปะ
คนอยากเล่นบางคนไม่อยากเล่น
แบบนี้โอเคไหมอ้วนเดี๋ยวโต
ได้
ใครมีอะไรก็บอกได้นะ
ประสบการณ์ไม่สูงพอ
ใครมีเสนออะไรไหมว่ามันเลย
ครับผม
ไม่ครับ คือเราเอารถใหญ่ไปตกใช่ไหม
ไอเหนือไอเหนือไอเหนือขายยาต่อมา
ไม่เคยทำผิดกฎ
ขายไม่ได้
ไอ้เชี่ยแต่กู ทำงานพวกเหี้ยว่าเราเปลี่ยนไหมไปเหม่อไปเหม่อพิซซ่ากันไหม
ไปเหม่อพิซซ่าเออไปเหม่อพิซซ่า
เออเหม่อพิซซ่า
ยืนเกาะกลุ่มเหม่อพิซซ่ารวยเหมือนกันนะ
ทำมะละกอกันไหมได้เคเค
ทำมะละกอเปลี่ยนเป็นจีเหล็กไหม
จีเหล็กเลยดีกว่า
จีเหล็กจีเหล็กไหม
ไอ้เหี้ย
ดีกว่าไม่จะทำไง
จีเหล็กในเมืองยังไงก็ไม่ไกลกันมากวิ่งวนกันไปวนกันมาได้เคเคได้เหล็กด้วยไม่เสียทรัพยากรด้วยได้เพิ่มหาของเข้าแก๊งด้วยตัวเลย
มัน trade ของเยอะไงมันมันยังเรายังไม่พร้อม
คิวดิ
ไม่ไม่เรายังไม่พร้อม trade ของขนาดนั้น
เราไม่พร้อมเราไม่พร้อม
trade ของ
trade ของเหล็กอะไรเงี้ยเข้า
ใส่ตู้ใครตู้มันไปก่อนเลยพี่
ไม่ก็รถรถใครรถมันก็ใส่รถร้อยโลไว้ใส่รถอื่นๆไว้ก่อนไม่ต้อง trade ใคร trade มันก็เก็บไว้ที่ตัวใครตัวมัน
แต่มันต้องวิ่งไปเลเบลบ่อยไง
ไปทำไม
ไปทำไมพี่
เอ้ามึงจะทำเหล็กรอบเดียวเหรอ
ทำในเมือง
ก็ทำในเมือง
ไม่แล้วจะไม่มีวันเต็มเหรอ
ไม่มันมันไม่คงมันคงไม่ได้ทำนานยาวนานขนาดนั้นอ่ะ
ใช่
มัน
ได้ประมาณสี่ร้อยนะ
ไม่แล้วเราก็ถ่ายรูปไปสิว่าเราทำอะไรให้เขามาหาจบ
แล้วก็แล้วก็มีพวกรถมีรถหกสิบโลกันอยู่บ้างก็ฝากกันอะไรอย่างงี้ก็น่าจะโอเคอยู่มั้ง
ไม่พี่แหลมหรือเสนอม่วงหลอยไปเลยไหมล่ะแบบจะจบเลยไหมก็เอาเอาเพนมาสักหน่อยก็จบเลยก็ได้แค่นั้นนะไม่อยากเล่นอ่ะ
ผมผมพยายามช่วยเขาเยอะมากแล้วครับกะเพรา
คือพี่แหลม
ผมอยากให้เขา
ส่วนตัวเยอะแล้ว
คือผมช่วยเขาทุกอย่างผมช่วยแม้กระทั่งก่อนที่มันจะมี story พวกผมอีกอะคือเขาเกือบจะมี story กับแก๊งอื่นแล้ว แล้วผมช่วยเขาไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วพอจะมีกับผมผมก็ช่วย
ด้านไม่ดีคน
คือผม
เรื่องปกติครับ
เรียกว่าผมหมดปัญญาจะช่วยดีกว่าผมเลยอยากให้เขาเดินเองมั้ง
ใช่ใช่สนุกคนละแบบครับ
ก็ให้เขาไปคิดเอาเองเลย
แต่ทุกคนไม่เบื่อเมืองที่ไม่มี
ส่วนเรื่องเหล็กก็กูมองว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปตู้ก็ได้นะอ้วนจีเก็บจีเก็บจีเก็บน่าจะใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะถ้าขนาดนั้นนะ
แต่พอหลอมเสร็จแล้วมันมันเหลือไม่หนัก
มันเบาไงถ้าหลอมเสร็จมันเบา
ก็รถหกสิบโลมีกันก็ยัดกันไว้ก่อนไม่ต้องไปเลเบลเกาะกลุ่มอยู่ตรงนั้น
เข้าใจเข้าใจแต่หมายถึงที่กูพูดหมายถึงคือมันมันไม่ได้เหม่ออะ
มันจะเหม่อเหรอ
ไม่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 คือเราเอาแบบชิวๆอ่ะไม่ได้เอางานเหม่อนะอ่ะลองคิดว่าสมมุติเราเก็บมะละกอใช่ไหมฮะเราได้เหม่อสองสอง process อ่ะเผื่อแบบมันมีอะไรที่แบบว่าต้องไปนะตอนนั้นเลยอ่ะแต่คือจีเหล็กคือเหมือนเราไอสัตว์ถ้าในเมืองด้วยคนขนาดนี้กูบอกให้หลบหน่อยหลบหน่อยกันเต็มอ่ะถูกไหมอ่ะคนคนเยอะขนาดเนี้ยมันไม่พอหรอกช่องอ่ะมอง
แล้วก็บวกหนึ่ง
ไปไหนก็ได้
จีเหล็กเจ็บตัวด้วยนะ
เขาจะไม่เอาชิงของกลางไปไว้ข้างบนอีกใช่ไหมพี่
ไม่หรอกมั้ง
อันนี้คือเรากะแบบว่าไม่ให้เสียเวลาฟรีถูกปะล่ะ
ถูกถูก
ใช่แต่ถ้าทำเหล็กคือมันเบียดกันเดี๋ยวเสียเลือดเสียเนื้อกันแน่นอน
อืมคนมันแน่นไปเนาะ
ใช่ด้วยที่มันเล็กอ่ะก็รู้อยู่จับกลุ่มสี่คนถ้าเราจี่พร้อมกันมันก็ต้องรอรอรูกันแล้วรอเหลี่ยมอ่ะ
ขายพิซซ่า
โอ้พิซซ่า
ขายพิซซ่า
ที่ที่เคยไปเหมือให้แล้วยังไม่ได้ขับส่งเลย
ตกปลาน่ะตกปลาเก็บปลาไว้ทำเบ็ดปลาใหญ่แบบตกปลาใหญ่นะ
พี่อ้วนเขาอยากได้เคเคพี่พอ
อ๋ออยากได้เคใช่ไหมครับ
ป่าป่ามองมองว่ามัน
คุมคุมหมูปะล่ะ
ไม่มองว่ามันมันเหม่อได้ได้นานเนี่ย
แต่หมูมันต้องจอดรถข้างนอกครับ
คือเรา
ใช่ใช่
พูดไปเมื่อวานอ่ะ
คือเราเหนื่อยตอนเก็บ
จะมาแล้วอ่ะ
คือเราเหนื่อยตอนเก็บแต่ว่ามันมันเหม่อได้ตอนที่เราโพกับตอนแพ็คไง
แต่
มะละกอก็ได้ครับมะละกอก็ได้จะได้ไม่ต้องมาคิด
แต่ถ้าพูดอย่างนั้นนะจริง ๆ เลยนะ ให้กูมองด้วยองุ่นก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะ
เต้นอยู่แลนด์นะเต้นอยู่แลนด์
ราคาเดียว
ไม่ได้เงินไหม
ราคาเดียวอยู่ยาว
โทษครับโทษ
ทำไมอ่ะราคาเดียว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอราคาอีโคไงโยนส่งสภา
มันวิ่งซิกแซกไม่เหรอ
ไม่อยาก
ผม
ไม่อยาก
ปวดหัว
ทำอะไรให้สภาดิ
เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องโกหกก็ได้
ไปรีดนมวัวเว้ยไอ้เหี้ยกูสรุปให้
หาความกำลังไว้
ได้เงินน้อยเกินนมวัวได้เงินน้อยเกินไม่เอา
งั้นไปตกมาถ้าพี่ได้เงินน้อยเกินไปเถอะไป
เอาเอาจริงต่างอะไรจากมะละกอกูวะเนี่ย
นั่นแหละ
สวัสดีครับ
ทำไมเอางี้ดีกว่าทำไมถึงไม่ทำไมถึงไม่อยากไปมะละกอ
มันไกลเมืองจัดเลยไง
เหมือแป๊บ
คือมันต้องแบบขึ้นไปสุด ลงมาสุด
แต่มันรวยนะ
นมปะล่ะนมปะล่ะ
มันมันก็รวยแต่ถมขนาดนี้ก็ราคาต่ำสุดอยู่ดิ
ฮะพี่นมวัวปะล่ะนมวัว
หมูไม่ได้ไอ้สัตว์
หมูหมูผมเชียร์หมูไป
หมูมันก็อย่างที่บอกรถมันต้องจอด
ยืนคุมไง
ยืนคุมข้างหน้า
โอ้รถ
เหรอ
ไม่รถจอดข้างนอกแต่คนเราขนาดนี้เราไม่น่าโดนฆ่ามั้ง
อย่าอย่ายืนคุมรถให้ก็ได้อย่าอย่ายืนคุมรถให้
ไม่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 มีคุมรถไม่มีอ่ะ
หมายถึงข้างนอกหน่อยครับข้างนอกหน่อย
ข้างนอกตอน
ตอนโพไงพี่
โพไงกะเพรา
โอเคโอเค
จำไม่ได้เหรอ
งั้นเป็นอย่างนี้งั้นงั้นเป็นอย่างนี้ก็ได้เอาเอาเป็นอย่างนี้เอาเป็นหมูเราช่วยกันดูช่วยกันดูแล
เก็บแลนแล้วก็วิ่งไป
เนี่ย
ไม่ work
ไอไอสล็อต
ไม่ต้องพูด
จะเป็นไหมไอสล็อตนี้จะเป็นไหม
เอาออก
จะเป็นอยู่ไหม
สล็อตสิบเจ็ดยังจำเป็นอยู่ไหม
อันนี้ผมยืนดูรถให้จบอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าผมผมจริงๆคือผมไม่อยากจะเปิดช่องโหว่ให้ใครเขาทำอะไรเราเลยครับยิ่งสภาจ้องจะทำเราอย่างนี้เรา ยิ่งต้องระวังตัวมากที่สุดอ่ะก็
น่าจะไม่เข้าไปพร้อมกันหรอกก็จะแบบสลับสลับกันเข้าไปอยู่แล้ว
อืมหมูไหมถ้างั้นก็หมูไหมชิว
ถ้าขี้เกียจสุดเลยก็คือหมูชิวสุด
เออหมูไม่ไกลเมืองมาก
ไปหมูก็หมู
กินนะคินเขาไม่ไม่ทำงาน
จะไม่เบียดกันหรอพี่หมูอ่ะ
อ๋อไม่ผมไม่ทำงานก็มากินครับผม
เดี๋ยวตรงไหน
มันก็เบียดกันทุกที่แหละ
ในเล้าก็อยู่ในเล้าไปไม่เป็นไรหรอก
ปูไหมอยากเก็บปูอ่ะอยากเก็บปู
โอ้
ยเขาบอกไม่อยาก
อยู่ดีนั่นแหละไป
บอกว่าไกล
กูกูขอให้กูขอให้
ยืนอยู่แลน
เต้นอยู่แลน
เต้นอยู่แลน
เหี้ยกลับ
ไปเถอะไป
ไม่ได้ไปยืนอยู่ไหนก็ไปพิซซ่าก็จบปะ
เออไอ้เหี้ยเอาหมูจริงๆด้วย
สรุปได้ข้อสรุปยังมี
หมูหมูหาเคเคให้แก๊งด้วยปะ
หมู
ไปหมู
ไปหมูหมูหมู
อย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่งฟังก่อนฟังก่อน อันดับแรกต้องต้องไปเอาเพลงที่แลนก่อน ทุกคน
เอาไปแม่งหมดเนี่ยแหละ
ไปไปลงไปลงที่แลน
ก็ก็เดี๋ยวไปไปรอเพนเอาไปรอเพนแล้วเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน
มีใครจะไปเคลียร์หัวบ้างอ่ะ
แล้วต่อแถวด้วยนะต่อแถว
ผม
ไปไปไปแลนไปแลน
ไปไปไป
และแก้วก็ไปทำหน้าที่เอาใครคนคนไปด้วย
โจไป
บุญมีบุญมี
โจขับให้หน่อย
ไอ้บุญมี
เซตอะไร